นี่นะครับเอ้ยหมดแล้วโอ้โห นี่ครับสีประวานนะครับมา เนี่ยเออซองของนั้นนะหนูวางเลย โอ้ อือหือ อือหืออือหือ
หายนี่เบาเย็นยิ้ม
เดินยิ้ม นะ โอ้บอกก็วางเลยเดี๋ยวแขวนเดี๋ยวแขวน เดี๋ยวการแขวนแล้ววางเลยเดี๋ยวจัดการในวันนี้บ๊ายบาย นี่ครับ เดี๋ยวไปโอ้โหหมดแล้วครับนี่ เรียบร้อย เออ
ตรงนี้ยิ้มไม่ออก
ไอ้อ้วนมีดาวติดหน้าด้วยแต่อ้วน
ติดปากอีกอะ
เออ มี มียก
ตัวได้ดิโอ้ อย่าดูถูกดิ
ก็อดซิลล่าทั้งตัวยกมาแล้ว โอ้ อ่า นี่นี่นี่อันนี้หนักอันนี้หนักอันนี้หนักจริงครับนี่ครับเรียบร้อยนะใครจะมีงานให้เหมานะครับก็ติดต่อมาได้นะครับตอนนี้ทีมงานว่าง
ทำไมเวลาไปไปนานจังวะ
นี่
ลงไม่ถึงยี่สิบนาที
มีไม้กวาดให้เขาหน่อย นี่นะครับ รับเหมา
ไหนว่า